คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรโชควิ่งบนสูตรที่2นะครับโดยสูตรนี้เราเริ่มดูเริ่มเดินตั้งแต่1สิงหาคม63ครับ1สิงหาคม63สถิติณปัจจุบันเป็น35งวดแล้วครับที่เราถูกกันมานะครับ35งวดนะครับ35งวดงวดล่าสุดมันหลุดใช่ไหมครับ เราขออนุญาตตามนะครับเพราะว่าสูตรยาวๆมักก็จะมีหลุดบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับหลุดเป็นครั้งที่2นะครับ35งวดหลุด2งวดนะครับ เรานำเอาไปเทียบครับเพื่อหารางวัลที่1นะ โอเคนะ โอเคเรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณครับต้องตามกันต่อครับ มาตามกันครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักแสนบวกด้วยหลัก หมื่นบวกด้วยหลักพันคูณ2บวกด้วยหลักร้อยคูณ8บวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยหลักหน่วยล่าง บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่2บวกด้วย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับ5บวก6บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย8 1 8 2 6 8 3 20บวกด้วย4บวกด้วย1บวกด้วย2บวกด้วย5บวกด้วย8บวกด้วย0บวกด้วย9บวกรวมกันได้เท่ากับ48 48บวก0เป็น48ใส่8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก4เป็น6ได้8026ครับ8026นะเรามาดูครับ8026ครับเลข8เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมา16สิงหาคมครับคำนวณออก8 811ใช่ปะ811เลข8เข้ามาหลักร้อยครับ16สิงหาคม63คำนวณ ออกมาได้573 5793 5793ครับเลข9กับเลข7เข้ามาครบ3ตัวรางวัลที่1นะครับ ต่อมา1กันยายนครับ1กันยายน63คำนวณวิ่งบนออกมาได้8026ครับ8026 8026นะเรามาดู เลข0เข้ามาหลักร้อยครับเลข8เข้ามาหลัก10ครับ 16 กันยายน 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 6804 6804 ครับ เราดู เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 8026 8026 ครับ เราดู 8026 นะ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 4682 4682 ครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อย หลักร้อย หลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 6804 6804 ครับ เรามาดู 6 เลข 6 เข้ามาหลักร้อยหลักสิบรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 4682 ครับ 4682 4682 เลข 4 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคมครับ 1 ธันวาคม 62 คำนวณวิ่ง 1 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 3571 ครับ 3571 3571 เลข 3 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 2460 2460 ครับ เรามาดูนะ 2460 2460 นะครับ เลข 6 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักสิบรางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 3571 3571 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 17 มกราคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 3571 ครับ 3571 3571 เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 6804 6804 ครับ เรามาดู 6804 6804 นะ เลข 6 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 0 เข้ามาหลักสิบครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 3571 3571 ครับ เรามาดูนะ 3571 เลข 5 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 3 เข้ามาหลักสิบครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 4682 4682 ครับ 4682 เลข 4 กับเลข 2 เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 เลยครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 2460 2460 ครับ เรามาดูนะ 2460 นะครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 0 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 เมษายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 7915 ครับ 7915 7915 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 เมษายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 2460 2460 ครับ ลองดูนะ 2460 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งหมดออกมาได้ 5793 5793 ครับเรามาดู 5793 5793 นะครับ เลข 5 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 เลข 9 เข้ามาหลักหน่วย เข้ามาครบเลยครับ 579 ครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 7915 ครับ 7915 นะ 7915 เลข 9 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 มิถุนายน 64 1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 7915 เช่นกัน 7915 ครับเรามาดูนะ 7915 เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 9137 9137 ครับเรามาดู 91 9137 นะครับ เลข 1 กับเลข 7 ครับ เข้ามา 2 ตัวบนครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 9137 9137 นะครับเรามาดู 9137 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 135 1359 ครับ 1359 นะครับ 1359 นะ เรามาดูครับ 1359 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคมครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 9137 9137 นะครับ เรามาดู 9137 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 4682 4682 ครับ 4682 นะ 4682 เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 5793 5793 นะ 5793 เรามาดู เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยครับ เลข 3 เข้ามาหลัก 10 เข้ามาครบเลยครับ9เข้ามา 935 เข้ามาครบนะครับ 16 กันยายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 9137 91 9137 9137 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 1 เข้ามาครบเลยครับ 171 นะครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 0248 0248 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 นะครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 0248 0248 กลับมาดูนะ 024 0248 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมา 1 พฤศจิกายน 64 ล่ะมาดูซิ 1 พฤศจิกายน 64 0 บวก 4 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 บวกด้วย 8 1 8 8 2 8 8คูณ0ได้ 0 บวกด้วย 7 บวกด้วย 5 บวกด้วย 2 บวกด้วย 3 บวกด้วย 3 บวกด้วย 1 บวกรวมกันได้เท่ากับ 25 ได้เท่ากันไหมครับ 25 25 บวก 0 คงที่เป็น 25 ใส่ 5 5 บวก 2 เป็น 7 ใส่ 7 7 บวก 2 7 8 เป็น 9 ใส่ 9 9 บวก 4 คงที่ครับ 9 บวก 4 9 10 11 12 13 ใส่ 3 ได้ 5 7 9 3 5 7 9 3 เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 16 พฤศจิกายน 64 0 บวก 3 บวกด้วย 2 2 4 บวกด้วย 4 บวกด้วย 8 7 คัดจมูก 8คูณ7เท่ากับ 56 นะครับ บวกด้วย 6 บวกด้วย 1 บวกด้วย 7 ครับ บวกด้วย 4 บวกด้วย 2 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ 36 เท่ากันไหม ตรวจสอบของคุณด้วยนะครับ 36 30 36 ครับ บวก 0 ตามนะครับ 36 บวก 0 คงที่ก็เป็น 36 ใส่ 6 ครับ 6 บวก 2 คงที่ครับ 6 7 เป็น 8 8 บวก 2 คงที่ครับ 8 9 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 4 คงที่ได้ 4 ได้ 6804 68 16 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณวิ่งบนได้ 6804 ครับ 6804 นะ เรามาดูครับ 6804 นะครับ 1 ธันวาคมออกอะไรออก 0772582 ตอนออก 82 นะครับ เลข 8 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ นะครับ ต่อมาครับ 1 ธันวาคมครับ 0772582 ตอนออก 82 นะครับ เรามาดู 0 บวก 7 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 8 2 16 บวกด้วย 6 บวกด้วย 8 ครับ บวกด้วย 2 ครับ บวกด้วย 7 ครับ บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 0 ครับ บวกด้วย 1 ครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่เอ่ยนะครับ จะได้นำมาเทียบกับผมนะครับ ได้เท่าไหร่กัน ของผมได้ 46 46 เดี๋ยวสักครู่นะขอหยิบสีก่อน46 46บวกสีนี้ดีกว่า46บวก0ก็ได้46ใส่6ครับ6บวก2 6 7 8ได้8 8บวก2คงที่ครับ8 9เป็น10ใส่0 0บวก4ได้4โอเคได้เลขวิ่งบนครับ6804ครับ6804ตัวเลขใดจะมานะ1ธันวาคม64คำนวณในส่วนของวิ่งบนเด่นบนได้6804ครับ6804นะเรามาดูครับ6804 16ธันวาคมออก639 235 2ตัวออก83นะครับ6804ไม่พบใน3ตัวบนนะครับหลุดมีสะดุดเล็กน้อยอยู่1งวดเพิ่งหลุดนะครับ เดินยาวมามากเลยเพิ่งไข่แตกพร้อมไอ้สูตรร้อยบน นะครับ16ธันวาคม64ครับ เรามาดูกันต่อ639 235 2ตัวละ83ครับ6บวก3บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย2คูณ8เท่ากับ16บวกด้วย6บวกด้วย5บวกด้วย3บวกด้วย6บวกด้วย5บวกด้วย2บวกด้วย2บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขเลยครับ ดูแล้วกดเครื่องคิดเลขตามนะ ได้เท่ากับ46ได้46เท่ากันนะครับ46บวก0 46บวก0 46บวก0ก็ได้46ใส่6ครับ6 6บวก2ได้6 7เป็น8ใส่8 8บวก2ของที่ครับเป็น10ใส่0 0บวก4ได้4ได้เลขชุดเดิมนะครับ16ธันวาคม64นะครับคำนวณในส่วนของวิ่งบนได้6804ครับ6804เรามาดูนะครับ6804 30ธันวาคมครับ64ออก819 068 2ตัวละออก36ครับ เลข6เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1เลข8เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1เลข0เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1เข้ามา3ตัวรางวัลที่1นะครับ ถือว่า ปังๆมากเลยครับต่อมาครับ30ธันวาคม64นะครับ8บวก1บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8นะ0คูณ8ก็คือบวกด้วย0นะ อย่าบวกผิดนะครับ บวกด้วย8บวกด้วย6ครับบวกด้วย9บวกด้วย4บวกด้วย1บวกด้วย9บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ ทวนสูตรผมด้วยนะครับบางทีเนี่ย ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 54 ป่ะ 54 54 บวก 0 คงที่เป็น 54 ใส่ 4 4 บวก 2 4 5 เป็น 6 6 บวก 2 คงที่ 6 7 เป็น 8 ใส่ 8 8 บวก 4 คงที่ 8 9 10 11 12 12 ใส่ 2 ได้ 6 4 6 8 2 ครับ 17 มกราคม 65 ครับ ออก 880 1592 ตัวละออก 92 นะครับ เลขอันนี้หลุดเป็นครั้งที่ 2 โอเค นะครับ เรามาดูนะครับ จะได้นำมาเทียบกันต่อนะครับ 880 1592 ตัวละ 92 นะครับ 8 บวก 8 บวกด้วย 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 บวกด้วย 1 คูณ 8 บวกด้วย 1 คูณ 8 บวกด้วย 8 บวกด้วย 9 บวกด้วย 2 บวกด้วย 7 บวกด้วย 1 บวกด้วย 1 บวกด้วย 9 บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ เอาผลรวมด้วยครับ ได้เท่ากับ 53 นะครับ เท่ากันไหม 53 53 บวก 0 คงที่ครับ 53 บวก 0 คงที่เป็น 53 ใส่ 3 3 บวก 2 คงที่เป็น 5 5 บวก 2 คงที่เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 ได้โชควิ่งบนนะครับ 3 5 7 1 ครับ ก็นำเอาไปเทียบกับสูตรต่างๆนะครับ โอเค โชควิ่งบนสูตรที่ 2 นะครับสถิติเดินมาตั้งแต่ 1 สิงหาคม 63 35 งวด มีสะดุดอยู่ 2 งวดนะครับ ล่าสุดนะครับต้องตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ